คุณพิมพ์บอกเลยว่าพี่มอสนี่คือทำทุกอย่างเพื่อช่วยแม่นะคะ ตอนนี้แม่กำลังหัวหมุน
อันนี้ของพี่เขาเอาไว้ให้พี่คนขับก่อนก็ได้
โอ้โห
ของพี่คนขับใช่ของพี่คนขับ
โอ้โห ยกครัวมาเอง นี่จ้า นี่จ้า คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่แม่เขาทำคนเดียวนะคะ เราก็เลยต้องมาเสิร์ฟอีพิมพ์ยกไป
ใส่ไหนอะใส่นี่เหรอ
เริ่มแล้วนะพี่บอสนี่เริ่มแล้วนะอีกนิดนึงจับโคกตำนะอีกนิดนึง
อ๋อ
นะ
หนู
แฟนๆชาว YouTube ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่บอสนีนะคะ ตอนนี้พี่บอสนีกำลังจะจัดผัก
ใช่แม่จะผักเนาะ
กำลังจะจัดผักช่วยแม่
โอ้ยนี่เขาเรียกผักอีตู่เหรอแม่เนี่ยแมงลักหรือผักอีตู่
กินเป็นเหรอพี่มอส
กินไม่เป็นหรอก
เอา
แต่แค่
งงนี่โอเควันนี้เราได้รับหน้าที่มอบหมายนะคะ ในการมาจัดข้าวเหนียวค่ะนะแม่บอกว่าเขยเราต้องเป็นคนอีสานเท่านั้น เพราะฉะนั้นแม่จ๋าข้าวเหนียวนี่ต้องใส่เยอะประมาณไหนจ๊ะ จะได้ไม่ขาดทุน ใส่พอดีพอดีโอเคแม่บอกว่าใส่ข้าวเหนียวพอดีพอดี ยังไงยังไงแม่คะเริ่มแล้ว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 
นี่เลย
ยังไงยังไง เริ่มแล้ว
ได้สองจานนะใส่จานเนี้ยได้สองจาน
เตรียมลงคลิปปลาไปเลยอีดอกแม่
เจ๊ทำอะไรอะเดี๋ยวทำตัวให้วุ่นวาย
ทำเหมือนกูจะช่วยไง มาเร็วเร็ว
ไม่แล้ว ไม่แล้วคือไม่ได้มีอะไรด้วยไง
ไม่ได้มีบทบาทในนี้นะ
ไม่ได้มีอะไรด้วยอุ้ย
อ่ะพิมพ์
อุ้ย
ไม่ไหวแล้วอีดอก
อุ้ย มาแล้วมาแล้วเชฟมอสเชฟมอส
เหลือเวลาอีก15 นาที ก็จะจ้วไปเลย ทุกคนตอบรับว่าค่ะเชฟด้วยพวกคุณเหลือเวลาอีก15
ไม่ ไม่
นาที
ค่ะเชฟ
คุณบาสถ้าคุณยังไม่ใส่มะนาวคุณจะไม่ทัน เร็วนะคะเร็วนะคะ
ช้อนกลางอยู่ไหนแม่
เหลือเวลาไม่เยอะ
ช้อนกลาง
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเกิดจากการที่ว่า แม่ทำคนเดียวจ้า แม่ทำคนเดียวแล้วเราก็เลยแบบว่าต้องมาช่วยแม่ทำแล้วครัวมันก็เลยแบบเป็นประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม แม่ก็คือ enjoy มีความสุขแต่ว่ากฐินเราก็คือไม่ทานแล้วตอนนี้นะคะ เพราะว่าเราทำกับข้าวอยู่ นะจ๊ะโอ้
ชิมก่อนดิฉัน
คนตำหนึ่งคนปรุงหนึ่ง
ยังไง
ปลาร้าอร่อย
ปลาร้าอร่อย
ใช่ไหม
ของมันจะเติมอะไรครับ มะนาวปะ มะนาว
เร็วนะเร็วนะ
เออ
แม่เขาโรยงาดำอ่ะ
นี่ timer
ใส่อะไรอ่ะ
ยังไม่ใส่มะนาวเลยผม
เขาบอกว่าเอาไว้กินแม่เอางี้นะเมนูเนี้ยมือนี้ง่ายๆแม่ขอกินฟรีแล้ว จ่ายกันค่าวัตถุดิบกัน
ถึงแล้ว
ตัวนี้ค่ะ บ้านงาน
วันงาน นี่ ที่สุด
4 6 7 9
เออ
ขอเตือน
ไหน
ใช่ป้าตูดส้ม
รถแห่รถแห่รถแห่
ครับถึงแล้วครับอยู่หลังรถแห่
นี่
ดูมวยด้วยเหรอ
คุณพี่เขาแบบ มีสไตล์ชัดเจน เห็นไหมอีพิมพ์กูบอกแล้วว่า
เอาชุดกองมา
นี่คือชุดกล่อง อุ้ยเลิศจัง
เต็มคาราเบล
เลิศจัง กฐินค่ะแจกหมวกนะคะกฐินมหาสารคามนะคะ เออ สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่สัน
แกเริ่มแล้ว
งานไม่ใหญ่แน่นะวีไงคะแพลว งานไม่ใหญ่แน่นะ
ตื่นเต้นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละ target อีแพลว
เรากำลัง แจกซองค่ะอ๋อแจกซองโอเค
ของชาวตำบลหนองโกถ้าไปกิน มันอิ่มนี่นะครับนี่เป็นมืออย่างโฮมบุญโฮม น้องลุงนะครับน้องพี่น้องบ้านเฮาก็ว่าจะเป็นข้าว ที่เฮาได้มุ่งหวังตั้งใจนะครับ
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะ ไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าที่เที่ยวขาดไทยไม่เมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า เดินหน้าเศร้าหดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความ คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่าง มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา นี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวทาไทย ไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเส้นนี้กระไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี
ทุกคนค่ะคือตอนนี้เราก็แบบมาถึงที่พักแล้ว ซึ่งที่พักห้องสวยมากเนาะ
สมถา
สม
เข้ากับสีชุดฉันมาก
เออจริง อีพิมพ์ไปยืนดิ จริง ดู
กลืนไปกับชุดเลย
เออ มีความเลิศเบาๆนะ
มีเป็ดสองตัว
มีเป็ดสองตัว
นี่ค่ะ
นี่
เป็ดหรือห่าน
เออเหมือนห่านกันนะ พิมพ์ พิมพ์ เอาแล้วเหรอ
อืมหนู
เออเออโอเค โอเค โอเค
เอารถออก
โอเค โอเค เริ่มเลยงานนี้มีแค่เรา และมีแค่เราจริงๆ งานนี้มีแค่เรา งานนี้มีแค่เรา
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร ดูแล้วงานนี้ น่าจะยาว ซุปหน่อ พี่ตา
อุ๊ย เอาอะไรมาให้ล่ะคะ
ใครเป็นแฟนเพลงของพวกเราตัวจริงนะครับ เวลาเราเล่นเพลงนี้ ท่านต้องตอบเรากลับมาให้ได้ ว่าเราพูดว่าอะไร เราเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งและพึงใจเพียงครั้งเดียวสมัครที่ลงรักใครผูกพันหัวใจ ไม่แล้วลาดังพัน
เนี่ยกินเลยเหมือนกินปูไข่ โอ้ยอร่อยมาก มันเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว
ครับก็ ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องนะครับชาวกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นคณะ จากทางกรุงเทพมหานครเป็นองค์กฐินนะครับองค์กฐินสามัคคี จากทางกรุงเทพมหานครนะครับ ผมมีเซอร์ไพรส์ <laughs> มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ทางกับทางเจ้าภาพ
อย่าบอกนะ
จากทางกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ขอต้อนรับนะครับขอต้อนรับ เจ้าภาพนะครับกองกฐินจากกรุงเทพมหานครนะครับ ด้วยความยินดียิ่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่น้องชาวโคกกลางนะครับชาวบ้านโคกกลางของเรา ก็รู้สึกดีใจนะครับรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่แล้วก็คุณทองพูนคาสมบัตินะครับครอบครัวคาสมบัติ คุณรุจิรา วงศ์สุวรรณนะครับ ครับในโอกาสนี้นะครับก็ขอเชิญ เราจะมีคือจัดวันเกิดจัดงานวันเกิดวันคล้ายวันเกิดนะครับวันคล้ายวันเกิดให้กับ <laughs> คุณปกรณ์นะครับ
To you Happy birthday to you
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Birthday, Happy birthday.
Happy birthday to you. เงินเดือนแต่ละเดือนก็พอสมัน ออกงานสังคมทุกวันรู้สึกว่ามันบ่พอ ใส่ซอง คิดไปคิดมา
ตอนนี้นะจ๊ะเราก็กำลังจะทำพิธีอะไรวะ
อ่าแห่นาค
มึง งานทอดกฐินมึงงานทอดกฐิน
แห่กฐินแห่กฐิน เดี๋ยวเราจะแห่กฐินไปที่วัดกันนะจ๊ะ
ใช่จ้าหุยสวย
แต่ถามว่า
มึงสวยมากมึงเห็นข้างหน้าปะ
เออ เห็นแต่ถามว่าเราถือไหมไม่เราเต้น
ไป ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
จริงค่ะ
เชิญเชิญเชิญมามันเสียงดนตรีสั่นดังอึกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจ๊ะจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารุมเขย่าสามชากันให้มัน เชิญเชิญมาบนฟลอร์ไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกไร่รำโจ๊ะสุดสุดโจ๊ะจะจะเท้ากระนำถ้าดินเธอทำเอาใจดวงนี้สลาย สายตาจ้องเบิ่งแต่นวลน้องนางเดียวน้องดินได้เปรียวถูกใจอ้ายลายเธอยักย้ายสายทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งกับเสียงกลอง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากดิ้นสามชากับน้องทุกคืน
วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของงานกฐินนะครับที่มหาสารคามนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ เขาเรียกนะทำพิธีอะไรนะของการบายศรีสู่ขวัญนะครับเดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลย
บายสี อ่าโอเค รับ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  แม่ไม่ใช่อ่ะแม่ไม่ใช่ อ๋อหนูเอาด้วยค่ะ ขอโทษนะคะ โอเคค่ะ ก็ พี่มอสนีนะคะกำลังเอาหมอนทำไมเขาถึงแจกหมอนเราเหรอคะ
เป็นของชำร่วยนะครับเป็นของที่ระลึกที่เรามาร่วมทำบุญกฐินในวันนี้นะฮะ นะครับได้บุญได้กุศลรวยรวยรวย
เออเอ้ย
อุ๊ยเดี๋ยววะ
ในวัด
ไปฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้วก็กลับกรุงเทพกันครับ บ๊ายบาย
ไม่ไปวัดแล้วเหรอคะ
อะไรนะฮะ
ไม่ไปวัดแล้วเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวเราแวะไปธาตุนาดูนก่อนนะฮะพระธาตุนาดูนเนี่ยจะบอกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับประจำ จังหวัดมหาสารคามเลยก็ว่าได้นะครับที่ทุกใครทุกคนเนี่ยที่มาเนี่ยที่มหาสารคามเนี่ยจะต้องไปกราบไหว้ท่านนะฮะ
อ่า ได้แล้วพิธีกรหลัก ได้แล้วค่ะอย่างหนึ่งว่าทำไมคนเขาถึงต้องพยายามให้พ่อใหญ่แบบสวดให้เร็วที่สุดอะ
เพราะว่าจะไปเที่ยว คือไม่ได้แบบว่าโอ๊ยแบบจะรถติดรถเติดอะไรเปล่าจะไปเที่ยว
ขำมาก แล้วทุกคนแบบพ่อรีบรีบสวดพ่อ
ครับ
จริง
รีบสวด
จริง
ก็
เจ๊ถือไหวไหมคะ
ไม่เบิดท่านหรอกดีวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับและนี่คือเรากำลังจะเดินทางกลับนะครับแต่ว่าได้แวะสนทนากับทางชาวบ้านนะครับในบริเวณนี้นะครับก็นี่คือบริเวณหมู่บ้านของ สถานที่ที่เรามาทำบุญทอดกฐินกันในวันนี้นะครับชาวบ้านเป็นกันเองมากๆนะครับที่ชาวบ้านที่น่ารักนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นมิตรขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะครับ ชาวบ้านน่ารักมาก
และเรื่องจริง
บรรยากาศดีบรรยากาศดีมากที่นี่ใช่เพราะว่าเนี่ยเหมือนตอนที่เรามาประมาณสัก8:30เนี่ยลมกำลังดีนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่
หรอ เออ
ฤดูหนาววันนี้เป็นวันแรกนะครับอากาศค่อนข้างกำลังดีเลยทีเดียว
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
นะครับ
โอเคค่ะ
ไว้มีโอกาสจะมาใหม่นะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่น่ารักมาก
อื
นะฮะชาวบ้านในการต้อนรับ
ม ใครวะ <laughs> ไปเรื่อย
โบสถ์
นี่นะจ๊ะ
เอเปกไหมเอเปกที่หยุดยาวเหรอ
ดอกไม้มาด้วยแล้วก็ได้ค้าขายร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาค่ะมีจระเข้นางมัจฉาแล้วก็ตะขาบแล้วก็
มีการอธิบาย
น้องเต่า
มีการอธิบายว่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของการที่วัดนั้นได้ทอดกฐินแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งมีตำนานเนี่ยคือ
เออ
ในธงเนี่ยจะมีทั้งหมด4อย่างเนาะก็คือจะมีจระเข้คาบดอกบัวนะฮะมีนางมัจฉานะฮะมีเต่าทองแล้วก็มีตะขาบคาบกุหลาบนะแต่ว่าที่เราทราบเนี่ยคือเราทราบแค่ตำนานของนางจระเข้อย่างเดียว
เออ อ่า
นะครับซึ่งจระเข้เนี่ยสมัยก่อนก็คือเขาเป็นเศรษฐีนะฮะเป็นเศรษฐีที่ขี้เหนียวมากนะฮะแล้วท่านก็เนี่ยเขาไม่ทำบุญเลยนะพอตายไปเนี่ยก็ได้ตายกลายเป็นจระเข้
อ่าฮะ เออ อืม
แล้วมีอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยไปเข้าฝันเมีย นะฮะบอกว่าเอ้ยเนี่ยเธอฉันอยากทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
และนี่ก็เป็นพระจากพระธาตุนาดูนนะคะ วัดให้
ก็คือว่าหลังจากที่เขาไปเข้าฝันภรรยาเนาะว่าแบบว่า
อ่าฮะ
ให้ไปทำบุญให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาไม่เคยทำบุญเลยนะฮะทีเนี้ยพอหลังจากนั้นเนี่ยภรรยาเนี่ยก็ตื่นมาแล้วก็จัดขบวนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยจากการที่เราเดินทางไปที่วัดเนี่ยเราต้องเดินทางทางเรือ
อ่าฮะ อือฮึ
นะฮะเราก็เดินทางทางเรือไปทีเนี้ยเขาก็เป็นจระเข้ตัวนั้นแล้วก็มาคาบดอกบัวที่อยู่หน้าคลองหน้าบ้านแล้วก็เป็นตัวเนี่ยนำขบวนไปที่วัดเพื่อทำบุญถวายกฐินณวันนั้นนี่คือตำนานจระเข้คาบบัวจ้า
อืม ตำนานจากใครคะ
จากพี่เอง
<laughs> จบ
จบ
อืม อร่อยอยากกินส้มตำเลยอ่ะ
มันแบบมัน
อือหือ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  ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ วัดวังน้ำเย็นนะคะแล้ววันนี้เนี่ยดิฉันก็ได้มา นำดอกไม้นะคะพวงมาลัยพวงนี้นะคะมาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นะคะเนื่องจากว่าที่นี่นะคะก็มีวัดเนี่ยก็จะมีความเป็นรูปแบบทรงไทยทั้งหมดนะคะแล้วก็มี ท้าวเวสสุวรรณพันล้านนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยยังไม่ได้รู้จักข้อมูลอะไรในส่วนตรงนี้มากนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามชาวบ้านในละแวกแถวนี้กันดีกว่านะคะอุ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีไม่เจอเขากล้องเองเลยเหรอคะ
เออ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณมอสอุ้ยยังไม่รู้ชื่อใช่ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะเนี่ยคุณพี่
อ๋อที่อยู่ผมอยู่แถวนี้ครับชื่อมอสครับ
อ๋ออยู่แถวนี้ชื่อมอสนะคะ
อยู่แถวนี้
นะคะพอดีว่าพี่อ่ะพอดีว่าแพรวเนี่ยมาครั้งแรกค่ะแล้วก็ยังไม่รู้ประวัติวัดก็เลยอยากจะให้คุณมอสเนี่ยเล่าประวัติวัดที่นี่สักนิดนึงนะคะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รู้จัก
ได้ครับ ได้ครับจากที่ผมเนี่ยลองศึกษามาแล้วเดี๋ยวผมลองดู
พูดดังๆอีกพูดดังๆ
จากที่ผมลองศึกษามาแล้วผมจะเปิดวิกิพีเดียให้ดูนะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงครับจากที่ศึกษามาที่เขาบอกว่าวัดเนี่ยมีขนาดกว้างนะครับ30ไร่นะฮะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่นะครับตำบลเกิ้งอำเภอเมืองนะฮะจังหวัด มหาสารคามนี้นะครับแล้วก็
ก็คือเปิดกันตรงๆนี้เลย
เปิดกันตรงๆอย่างนี้เลย
โอเคโอเค
นะครับเนี่ยวัดนี้ถูกสร้างขึ้นโดยนะครับพระอาจารย์สุริยันนะฮะโคสปัญโยนะครับผู้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำโคสปัญโยภิกษุผู้เป็นที่เคารพรักของชาวอีสานนะฮะตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2549 นะฮะซึ่งลักษณะเด่นของวัดนี้นะครับก็คือจะเป็นอาคารไม้ทั้งหมดเลยนะครับลองสังเกตที่ด้านหลังนี้เลยนะฮะแล้วก็จุดเด่นอีกที่หนึ่งก็คือเป็นเจดีย์ทองคำ
อ่า โอ
นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันว่าเจดีย์ทองคำที่เราพูดถึงเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะโอเค
้
มึงเป็นพิธีกร
เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมก็พอจะเข้าใจพอสังเขปแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้คุณมอสนีเนี่ย นำทางเราไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าชื่อคุณมอสนี
เอาชื่อคุณวัดนี่เหรอ
เริ่มเติมคำสร้อยอะ
เดี๋ยว แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดที่วัดแห่งนี้กันดีกว่าไปครับทุกคน
โอเคค่ะ
เราต้องสงบเสงี่ยมเตรียมตัวเตรียม body สุดๆ ทุกคน สวยแบบจึ้ง ลานด้วยนะคะที่วัดวังน้ำเย็นยังไงคะพี่ซัน
มันต้อง นั่นแหละเมนูเราเป็นเจ้าภาพแล้วเราก็ต้อง
<laughs> เออโอเคโอเคเลย บอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่โรงทานที่วัดวังน้ำเย็นนะคะเนื่องจากว่า เขามีการให้โรงทานในวันทอดกฐินเกี่ยวไหม เกี่ยว
เกี่ยว
โอเค มาดูว่ามีอะไรบ้าง
นี
มาดูเลยว่ามีอะไร
่ นี่คือ
เจ้าฮ้อนเจ้าฮ้อน
เจ่วฮ้อนเหรอ
เจ้าฮ้อน
อ๋อเจ่วฮ้อน
เจ้าฮ้อนเจ้าฮ้อนเธอ ไปเขาต่อคิวกันตรงนู้นค่ะ
ได้ค่ะ
เดินไปต่อคิวกันค่ะ
อุ๊ย
อันนี้ถ่ายได้ใช่ไหมคะ มีคุณพี่คนชามานานหรือยังคะ อ๋อ
เขาเป็นเจ้าของ
วันหนึ่งนี่แบบเฉลี่ยแล้วกี่แก้วคะวันหนึ่ง อ๋อถ้า500นี่ถึงไหมคะ วันหนึ่ง อ๋อ ประมาณ200โอ้
ประเด็นนี้ขึ้นมาทันทีเลยค่ะเพราะหลายคน
ไหนพี่มอสเป็นไงคะบานอฟฟี่บานอฟฟี่
อ๋อเหรอ
อืม
อันนี้มีขาย
อันนี้โลมัชฉะใช่ไหมคะ
ใช่ลงมาจากวันนี้มีขายหน้าปากซอยที่เขาบอก
โลมัชฉะโลมัชฉะ
วันที่เราไม่มา
อ่ะ
ขายทุกวัน อันนี้คืออะไร ตัวนี้คือพุดดิ้งครับทานได้เลยตัวนี้เป็นพุดดิ้ง
ของกินกับแพรวบ้าง
ยังไง
<laughs> อ่า เป็นไงคะเป็นไงดื่มน้ำอันนี้คือน้ำอะไร
คาปูชิโน่
อ่า
โอเคอยู่นะ
โอเคเนาะ
วันนี้ติดมาจากที่มหาสารคามด้วยครับวันนี้จะพาทานข้าวที่ จุด
หม่ำอินเตอร์
เป็นจุดพักรถของ เป็นเขาเรียกนะเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของเมืองพลถ้าใครมาแวะที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเนี่ยจะต้องมาแวะที่ภูมิสุข
อ่า เออ
ซึ่งภูมิสุขเนี่ยเขาก็คือมีที่ทำให้เรารู้จักก็คือว่าเราติดตามจาก TikTok ก็คือว่า ลูกชายของมาดามพอลล่าเนี่ยมาดามพอลล่าที่อยู่ TikTok
เขามาดองกันใช่ไหม
เขามาดองกันกับบ้านนี้
อืมเรารู้เหมือนกัน
เรารู้หมด
เรารู้หมดเลยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวต้องหาก่อนที่ภูมิตรงไหน
เออเออเออดีอะ
หาไม่เจอ
เดินทางมากินข้าวกินน้ำนะครับกินข้าวกินน้ำซะก่อนถือเก้าอี้มานำถือเก้า